เขาในวันสุขสันต์
โอ้โห
โอ้โห
อยู่หลังบ้าน
แทมแทมแทมดื่มให้ฉันในวันโศกาแทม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 
คุณพ่อ ร้องตะโพนตีไม่ถูกเลย
แทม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 ฉลองความเศร้าวันเข้าวิวาห์ ฉลองให้ข้าวันที่ปลาใจ แทมแทมแทมมาเดี๋ยวกูตีเอง
เออ
ไอ้จิ๊บป้าตีไม่ถูก
โอ้
เดี๋ยวกูตีเองมึงไม่ต้องมึงเล่นลิเกปะ
คุณพ่อมานี่มา
โอ้ ย
เมาแล้วคุณท่านมา
ไอ้แก่ ไง อกหักไง
เรียกไอ้แก่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฉีดโบท็อกแม่มเลย
อืม
เออ
นี่
ตึงเนี่ยตึงเลย
คุณพ่อเคยฉีดแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณพี่
ไปฉีดที่ไหน
วันนั้นไปฉีดแต่ดันไปฉีดเข้าหมอ
ฮะ
น่ะไปทางนู้นซะ
ไปตับนั้นใช่ไหม
ฉีดอะไรเข้าหมอคะคุณลุง
โอ้ ไปฉีกตับกันแล้วอ่ะคุณท่าน
ไปเลยเก็บลุงนี่ไปข้างหลังเลยคุณพี่
เฮ้ย
ไม่อายเขาเลย
งานนี้มันต้องฉลอง
เชิญครับเชิญครับ
งานนี้มันต้องฉลอง
มาแล้วเจ้าบ่าวมาแล้ว
ก็งานเลี้ยงก็ต้องกินเหล้าไง
เชิญจ้า
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้นี่เขาโดนบังคับให้เต้นปะเนี่ย
ขอบใจมากนะอุตส่าห์มาช่วยงานคุณหญิงอ่ะ
นั่งตรงนี้นั่งเลยนั่งเลย
ขอบใจไปโต๊ะตรงโต๊ะจีนเตรียมให้เรียบร้อยนะ
เชิญครับเชิญครับ
มาไปเยอะแยะวะ
เชิญค่ะ เชิญได้เลยนะคะ คุณพี่
อ่าสวัสดีครับคุณหญิง
สวัสดีค่ะคุณพี่
<laughs> โอ้โหจัดงานสมเกียรตินะดูเลยนะเนี่ย
ค่ะคุณพี่อุ้ยไม่ได้หรอก
เจ้าบ่าว
ฮะ
ค่ะไม่ให้เสียชื่อคุณพี่แน่นอน
เจ้าบ่าว
มันต้องอย่างนั้น
ค่ะ
สิงโอ้โห
โอ้โห
เป็นไงครับลุง
แหม
แหม
หล่อทำแทบไม่ได้เลยเนี่ย
รอ
อ้าวแน่นอน
แหมสง่างามเหลือเกินลูก
สง่างามคุณหญิง
สิง
ครับ
ลุงว่ามึงไปเสริมแหนบสักนิดก็ดีนะลูกนะ
ทำไมอะลุง
มันจะได้สูงกว่านี้ไง
เอาสูงเท่านี้พอ
อ่าเหรอ
อาเชิญเจ้าบ่าวเลย
อ่ะเชิญเชิญลูก
ไปตามแพรวพันมาสิลูก
โอ้โห
เอาคุณท่านออกมาสิ
หล่อจังเลย
เฮ้ย
เจ้าบ่าวเขามาแล้ว
เจ้าบ่าวมาแล้ว
เจ้าบ่าวมาแล้ว โอ้โทษโทษแล้วหล่อว่ะ
พี่ดูสิ
อ้าวมาแล้วไอ้สัตว์
บอกให้เรียกสัจจา
เพื่อนกันเรียกแค่นี้พอ
นั่น
เอ้า
แพรวมาลูก
ทำไมใส่เมาไม้ขนาดนั้นเหรอฮะ
เฮ้ยงานนี้มันต้องฉลองเว้ย
โอ้โห
เดี๋ยวกินกันกินกัน
ไม่มีอะไรค่ะคุณพี่
มันดูแปลกไปนะคุณหญิงนะ
ค่ะคุณพี่สันดานก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
จริงแล้วนะ
อ่ะ
เออเดี๋ยวเราไปแอบกินกันสองคน
ยาวเอ้ย เริ่มพิธีได้เลยลูก
เออแจกหอยเลยไปจะได้ลดน้ำตรงน้ำสัง
แจกหอยไงเรา
สวัสด
หอียสังนะ
จะแจกหอยดูดิ
กอบหอหน่อยกอบหอ สวัสดีเขียดผู้มีแก่น
มโหรีเลยค่ะ
เอ๊ะ
ผู้มีเกียรติ
บัดนี้ได้เวลาแล้ว การหลั่งน้ำสังเริ่มจากคุณ ซัด
จ้า
ตะวะแพทย์จ้า
อืม
พี่เชิญ
อย่าเว้นวรรค
ใจมาก
ค่ะ
มากสิ
สายเพื่อนขออนุญาตนะ
เต็มที่เลยสัตว์
มึงเรียกสัจจา
เฮ้ยมันเรียกคนห้วนพอเพื่อนเพื่อนกัน
เพื่อนกันตั้งแต่เล็กๆเลยครับขอบคุณมากครับลุง
มีความสุขมากนะลูกนะ มีลูกให้ลุงไวๆนะลูกเออ
ครับลุง
เป็นเพื่อนรักกันเลยเนี่ย
เอออีหนูแบบพันนี่มันสวยนะเนี่ย
ไงแฟนฉันแฟนฉันลุง
นะ เออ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 ขอให้มีความสุขมากแล้วกันอ่ะอ่ะ
ป้าสวยไหมสวยแล้วคุณป้า
เชิญคุณท่าน นี่อย่าเพิ่งกินเลยครับ
ขอบ
เดี๋ยวไปลดน้ำสังไม่ถูก
หนูชื่ออะไรเนี่ย
คุณพี่
เชิญลดน้ำสังหน่อย
มีผัวยัง ทำไมมีด้วย
เป็นไงครับ
รอ
หล่อไหมครับเจ้าบ่าวหล่อไหมลุง
ขอให้เจ้าบ่าวมีความสุขมาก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 
ขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุข
นี่มานี่
ยังไง
ไม่ได้เรื่อง ป้าฝากหลานสาวด้วยนะลูกนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณป้า
ดูแลแพรว
ดูแขกให้ดี
ได้เลยครับคุณป้าไม่ต้องห่วงครับ
แพรวไม่ต้องเสียใจนะลูก ให้แพรวรู้เอาไว้ ว่าที่ป้าทำทุกอย่าง ก็เพราะว่าป้ารักแพรว
ต้องฉลอง
อย่าเสียใจนะลูกนะ ชีวิตแพรวนะเจอแต่เรื่อง
โอ้สิง
เฮ้ยไปไหน
ร้ายๆ
สง่ามากเลยนะลูกวันเนี้ย
สุขนะลูก
เฮ้ย
โอ้เมียก็สวยด้วย
แล้ว
ยิ้มสิลูกยิ้มก่อน
ขอบคุณครับ
เออ นี่
เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวมารดน้ำสังค่ะ
เราจะได้เป็นดองกันแล้วนะคุณหญิงนะ
แพลวยิ้มเยอะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
และแล้ววิถีกระสุน
เฮ้ย พ่อใครวะ
ก็ถึงร่างของเจ้าบ่าว
เฮ้ยใครใครใคร
ลุงใครวะ
เฮ้ย
ลุง
ไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตีบ้าเขา
คุณแม่
ความ
จะเพื่อนลงไอ้เจ้า
ใจ กับทุกคน
ไอ้แม่ไอ้
ไอ้เสียงเจ้าบ่าวที่สุด
พ่อเราเพื่อน ไอ้
ไอ้สิง
เจ้าบ่าวตาย
ๆเฮ้ย
สิงลูก
เฮ้ย ใครวะ
ตายแล้ว
ใคร
ไอ้สิง
ใครยิงหลานกู
คุณพี่
เอ้ย
ไอ้ใส
เอ้ย
ใครยิงหลานกู
กูไม่รู้ใครยิงกูจะรู้ไหมล่ะเฮ้ยใคร
ใครเห็นบ้าง คุณพี่
พ่อหลบไปก่อน
ไอ้เสือไอ้แสนไอ้สน
ครับพี่
นำไอ้สิง
ดูพ่อไว้
ไป
นำศพไอ้สิงกลับบ้านมา
ศพผมไป
ไป
เฮ้ยใจเย็นๆก่อนไอ้สัตว์ยาเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกูไม่รู้เรื่องจริงๆนะ
คุณแม่
ตายแล้วหดกว่าเดิมอีก
คุณพี่ อีฉัน อีฉันไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นได้ยังไง อีฉันขอโทษค่ะคุณพี่
คุณหญิงมาริวัน เก็บคำขอโทษคุณหญิงไปซะ
ไอ้เอ
และไปหาไอ้ฆาตกรให้ได้
ค่อยๆ
ค่ะ
ถ้าคุณหญิงจับตัวไอ้ฆาตกรมาไม่ได้
พี่
มึง และมึง เห็นดีกับกูแน่
พี่
เฮ้ยใจเย็นๆก่อน ลุงใจเย็นๆก่อนครับ
ใครมันยิงปืนในบ้านวะ
ไปลูก
เฮ้ยใครวะใครยิงวะ
พ่อเข้าบ้านไปก่อนมันอันตรายพ่อเชื่อผม
เฮ้ยใจเย็นก่อน
ไปก่อนพ่อไปก่อน
ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยลูก
เฮ้ยมึงดูแม่แม่เข้าบ้านก่อนเลย
ตายแล้ว
ไป
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่
แล้ว
เดี๋ยวแม่ไปแจ้งความก่อนลูกดูแลคุณพ่อก็แล้วกันแม่จัดการให้
แม่แต่มันอันตรายนะเฮ้ยดูแลแม่ด้วย
อุ้ยปวดหัว
พ่อ
มึง
เฮ้ย อะไร
หวายลูกนิมิต
มึงพกมาทำไมเนี่ย
มึงพกมาทำไมเนี่ย
ไปเอาวัดไหนมาวะเนี่ย
หายงานที่แล้วยิงกันตายห่ามึงไม่ป้องกันตัวไว้เลยไง
มึงบ้าไงนี่มันงานมงคลไม่ใช่เอาไปเก็บ
มันไม่ต้องมีเครื่องของขลังเครื่องราง
อะไรสาระ ลงทุนบูชากันเลยทีเดียวมึงโอ้
ไอเวน เขาขังเครื่องรางเหรอ
มามา แหม ยิ้มล่ากันมาเลยนะฮะ ขอบใจจ้ะขอบใจ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยขันหมากหลวงมาแล้วต้อนรับขันหมากหลวงหน่อย
อะไรลูกน้อยลูกหลอน
ไอ้นี่ช่วยทุกงานเลยเว้ย
สุดยอด
เออแล้ว
เอวดีแต่เด็ก
เชิญนะคะเบคะ
สักสิบสี่สิบห้านี่ก็โดน
ไม่ต้องมากพิธี
เชิญเสด็จเบคะ
กระทืบได้แล้วตัวเนี้ย
เจริญพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จพุทธเจ้าข้าฝ่าพระบาท
แมงเม่า
อ่ะ ไม่ต้องมากพิธี
โอ้ พระองค์นี่หล่อตลอดเลยนะพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะสอนเทพเจ้าก็เหมือนกัน
พระเจ้าค่ะ ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
แกจะพาข้ามาทำไมเนี่ย
ไม่อะ
คดีเก่ายังเคลียร์ไม่จบเลย
ใช่พี่
ถ้าไม่อยากมาก็อย่ากลับแล้วเนี่ย
มึงคิดว่ากูทำใจได้หรือไง
เจ้าสาว
ทำไม
เรื่องไอ้สิงห์ยังไม่วาย
อืม
และไอ้ใสเขาก็ดันมีเพื่อนเป็นกูคนเดียว ชิบหายขยันเชิญเชิญก็เชิญแต่กู ไม่ได้อยากมาแต่งานแต่งเจ้ามึงไม่มามึงก็หัวขาดสิวะ รอตรงนี้แหละต้องพูดอะไรมาก
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีอย่างคุณหญิง
ขอบคุณนะคะที่มาร่วมงานค่ะ
เป็นไงเรื่องคืบหน้าบ้างหรือยัง
ตำรวจกำลังสืบอยู่ค่ะคุณพี่
อย่าให้มันนานมากแล้วกัน
ค่ะคุณพี่ ขอบขอบใจนะขอบใจมาก
จ้าจ้าจ้า
เรา เรา
เอาทุกคนโปรดทราบตอนนี้เทพมณฑลเสด็จแล้ว
เจ้าบ่าวมาแล้วลูก พระองค์ท่าน
ดูแลเจ้าบ่าวให้ดีด้วย
ถวายบังคมพระยะค่ะ
เชิญเสด็จพุทธเจ้าข้า
ต้องเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
สง่าจริงๆพระพระโอรส
โอ้ยหล่อมากเลยเพคะพระองค์
อะไรอะคะ
เสด็จด้านในเลยพระเจ้าค่ะพระองค์
บ้านท่านมีขี้หมาเยอะไหม
ไม่มีหรอกพระเจ้าค่ะ
ทำไมเราเหม็นกลิ่นยังไงไม่รู้
อุ้ย
เชิญประทับพุทธเจ้าข้า
เชิญประทับเลยเพคะของพระองค์หล่อมาก
โอ้
มึงตรวจดูงานให้เรียบร้อยนะ
ศรีไสยนรงค์
กูดูเอง
พุทธเจ้าข้า
คุณหญิงมริวัน
งานรอบๆงาน
เพคะ
แล้วก็เสนาอามาตย์ทุกๆคนข้าพเจ้า นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาร่วมงานในวันนี้ รู้สึกว่างานนี้เนี่ยคึกคืนซะเหลือเกิน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มพิธีขึ้นได้เลยนะ
เพคะ
รับได้เก้า
ไอ้ไซ
อ้าวพิธีเริ่ม
อะไรกันพี่
อ่ะเริ่มได้เลยเริ่มได้เลย
ฮะ
มึงเห็นไหมกูไหม
ขอพระทัยนะเพคะ
ก็เห็นนะดิ
น่ะเห็นไหมกัน
เห็นดิ
จริงอ่ะ
จริง
กูไม่ได้ตาฝาดคนเดียวแล้ว
แกไม่ได้ตาฝาดแล้วก็เห็นด้วยเนี่ย
เออดีมากดีมาก
อะไร ทำไม แกทำหน้าเลิกลักแกก็เจอผี เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขาออกจะน่ารัก
ก็ก็ก็ผีแล้วสิ
ผีไหนแกแล้วไม่มี มีแต่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวน่ะ อะไรของแกวะ
ไม่รู้จ้ะ
ไอ้เสือ
อะไรพี่
มึงเห็นกูไหมฮะ
เห็นอะไร
น้องไง
อ๋อเห็นสิ
ฮะจริงนะ
เฮ้ย เห็น
จริงนะ
จริงดิ
อย่าโกหกนะ
ไม่โกหก
เห็นอะไร
ก็เห็นแกเนี่ย
ทำไม
ยืนอยู่ทนโทษเนี่ยข้าก็มองเห็น
มึงถ้าจะเมามากนะเนี่ยเนาะ
อะไรพี่
ไอ้แซน
ไหน
เป็นความหวังสุดท้ายของกูแล้ว มึงเห็นไหม
ไหนอะ
เห็นไหม เห็นไหม เห็น
เห็นเลย
โอ้ยตกใจ
เห็นเลย
เห็นอะไร
เห็นมึงหยิบตีนกู โอ้ยเหยียบไม่ได้เจ็บเลย
ไปเหยียบดาวบ้านดอนใช่ไหม
เสียแรงที่นัดนะมึงเนี่ย
เออ
ขี่ไปนู่น
เจ้าสาว
ดีมาก
เจ้าสาวจ้า
ใคร
ช่วยขยับมาทางซ้ายหน่อยได้ไหม
ทำไมเพคะ
พอดีว่าหน้าข้าพเจ้าเนี่ย มันตรงกับป้ายโรงฆ่าสัตว์พอดี ข้าพเจ้ารู้สึกว่ามันจะไม่เป็นมงคลกับข้าพเจ้า
อ๋อเพคะ
ข้าพเจ้าขอเคลื่อนสักนิด
ขยับหน่อยขยับหน่อยพระเจ้าค่ะ
ขออภัยเพคะขออภัย
เออ คุณหญิง
ค่ะคุณพี่
ฉันว่า
ทำไมคะ
งานนี้ต้องมีคนตาย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้พี่พูดอะไร
วิ่งนี่ปลายปาก
ปากไม่เป็นมงคลเลย
โอ้โหสัจจา
เออ
พูดอะไรเนี่ยฮะ
ไอ้อย่าอย่ามัวเสีย
สันนิษฐานเอาอะ
พร้อมหรือยังคุณหญิง
เวลาเลยเพคะพร้อมแล้วเพคะ
เชิญ
ถ้าพร้อมก็เริ่มได้เลย
ฝ่าพระบาทรดน้ำสังเป็นคนเทพพระเจ้าค่ะ
อ่ะ มา
เชิญ
เฮ้ยมึงเนี่ยหวายมึงเนี่ยเกะกะเหลือเกิน
มโหรี ขอหวานหวานหน่อยจ้ะ
เขียนผู้มีแก่
เชิญพระเจ้าค่ะเชิญ
ผู้มีเกียรติ
เทพมณฑลพี่ขอให้เจ้ามีความสุข แล้วก็
ได้
ครองรักกันไปนานๆนะน้อง
ขอพระทัยเพคะ
ดีใจด้วย อ่ะ คนต่อไปนี่เลย
เฮ้ย มาดิ ไอ้สัตว์
โอ้ย
มา
สายกูบอกให้เรียกสัจจา
เออ มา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 
พี่
มีผู้สายโยไหมล่ะฮะ
โยอะไรมึงบ้ามาดิมา เอ้า
งานแต่งนะคุณพี่
ไปไปไปเป็นเกียรติ
อุ้ย
เอาเอา
เขาหน่อย
ไปแป๊บนะไปแป๊บ
เร็วๆสิคะ
เออ
ใส่มา
โอ้โอ้โอ้ มันเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร
เป็นอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โห บารมีคุ้มเกล้าเลยนะพระเจ้าค่ะ
บารมีล้นฟ้า
โอ้ย อายุมันขวัญยืนนะพระเจ้าค่ะ
โอ้ โอ้โอ้
อะไรของแกวะเฮ้ไอ้นี่ลุกลี้ลุกลน
ตายแล้วตายแล้ว คุณพี่เป็นอะไรคะ
ไม่มีอะไรข้าไม่มีอะไร
เออเออ
นะ
ท่าน
พระเจ้าข้า
ท่านตดเหรอ
เฮ้ย ผมผมไม่เสียมารยาทแบบนั้นหรอกพระเจ้าข้า
โอ๊ย
หรือคุณหญิง
เออไม่มีใครส่งพระตกเพคะ
อาจจะอยู่ใกล้ๆห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้
มีความสุขมากๆนะพระเจ้าข้า อืม โชคดีนะมึง
พี่ พี่
ต้องแล้ว
เขียนหัวเป็นสอนรักเลยนะวันนี้
ขออภัยนะเบคะ
มันมันทิ่มยากมันทิ่มยาก
ว่างๆว่างๆเปิดไพ่ให้หน่อย
ค่ะ หม่อมฉันฝากหลานสาวด้วยนะเบคะ
เออ
แพรวยิ้มหน่อยสิลูกเป็นสาวเป็นสาวเลยนะลูกแพรวจะต้องสบายไปทั้งชาติเลยนะลูกนะอุ๊ยสวยมากเลยหลานป้าหม่อมฉันฝากด้วยเบคะ
ต้องอย่างนั้น เฮ้ยไปไหนอ่ะ มึงไปไหนเนี่ย
แพรวยิ้มเยอะๆนะแพรวสวยที่สุดเลย
ใครยังไม่ได้ลบไปไปต่อคิวต่อคิว
ถือว่าตอนนี้
ส่งต่อ
เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะพญาศรีสายนรงค์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ราศีจับเลยนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
วิถีการชน
เกิดอะไรขึ้น
มีใครเป็นอะไรหรือไม่
ท่านผู้ชาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณหญิง
อะไรวะเนี่ย
ออกพญา
ทุกคน ทุกคนเป็นไรไหม เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
ทุกคน
เทพมณฑล พี่น้องท่าน
กูหรือนี่
เทพมณฑล
สร้างความตกใจกับทุกคน เมื่อพระบุตรเทพมณฑล ถูกลอบทำลาย
เกิดอะไรขึ้น มณฑล มันเกิดอะไรขึ้นวะ ก่อนหน้านี้ ก็บอกว่ามีคนตาย
ฝ่าบาท
และปัจจุบันนี้ คนที่ตายคือน้องของกู เพราะฉะนั้น
ผมฉัน
คนร้ายมันต้องอยู่ที่นี่ ออกพยา
เจ้าค่ะ
มึงเป็นข้าราชการ ที่รับใช้กูมานาน คงรู้ ว่าต้องโทษสถานใด เพราะฉะนั้น มึง และคุณหญิงมะลิวัลย์
เพคะ
จงรับคำสั่งจากกู กูให้เวลามึงเพียงเจ็ดวันเท่านั้น ตามหาตัวไอ้ฆาตกรให้ได้
ฝ่าบาท
หากพวกมึง ตามหาตัวฆาตกรไม่ได้ ครอบครัวมึง จะต้องเดือดร้อน
รับด้วยเกล้า
ทหาร รับคำสั่งจากกู นำพระศพเทพมณฑลกลับสู่วังหลวง
รับด้วยเกล้าพี่ค่ะ ไปทหาร
เพคะเพคะเร็วไปไปเร็วเก็บเก็บเก็บ คุณพี่ปากไม่เป็นมงคล
ก็พี่สันฐานอะ เป๋ยอยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วกู
ไปก่อนลูก ไป
ไปไหนแล้วพี่ ไปด้วย หวายลูกนิมิตแน่นอนจริง
ขออภัยนะคะงานเร่งงานด่วนการ์ดไม่ได้พิมพ์ค่ะตามสบายนะคะ นี่ ปากดีไปเตรียมโต๊ะจีนไว้ให้แขกเลย
สวัสดีค่ะคุณหญิงป้า
โอ้โห จะไหว้พระเธอ
ช่วงนี้จัดงานบ่อยนะคะ
<laughs> จ้า
หวังว่าไม่มีใครตายนะคะระแวงหมดแล้ว
นี่ ปากไม่เป็นมงคลขอบใจที่มาช่วยงานนะ
ค่ะ
แหมปากดีมาทีไรก็เอาเก็บกลับบ้านตลอดของกิน
ท่าน เห็นไอ้ยาวมั้งไหม
เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แม่ก็ว่าอยู่มันหายไปไหน
ไอ้ยาวมันไปไหนวะ
เออไปดู
ไอ้ยาวมึงมานี่ดิ
ไอ้เวฟเอาฝุ่นที่ไหนมา
มึง
โอ้โห
แต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยว ยาวเอ้ยอะไรเนี่ยลูก
ชุดเกาะครับแม่
ชุดเกาะ
ครับ อันนี้ไม่ใช่ชุดเกาะธรรมดา
ชุดเกาะไม่ธรรมดา
อะไร
เป็นหวายตัดลูกนิมิต
ชุดเก่าอะไร
เฮ้ย
โอ้โห
มึงสารเองเหรอ
แล้วมาสานมาเป็นเกาะ
โอ้โห
ใครจะมาทำอะไรก็ได้
โอ้โห
มึงจะเล่นสีทำไมเนี่ย
ยาว
มึงเอามาเป็นกอเลย
ครับ
แล้วถ้ามันยิงผ่านรูเข้าไปจะทำยังไงฮะ
อันนี้ผมก็ลืมคิดไป
ไป
แหมน่าจะสานให้มันถี่กว่านี้
ไปรับแขก
ใช้ชีวิตลำบากนะเนี่ยมึงอะ
ดูสิขันหมากมาหรือยัง
มึงยังไงเนี่ย
แล้วมึงจะเชิญสั่งยังไงเนี่ย
แม่ครับวันนี้ให้คนอื่นเชิญสังแทนผมนะครับ
โอ้โห พี่หนู
คนเชิญ
เรียบร้อยนะลูกนะ
เรียบร้อยแล้วแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแพรวเอ้ย มาลูกพ่อใหญ่ไปไปไป
ผมจะอยู่แถวนี้แหละ
ไปจ้ะ
แหมไปลูก
โอ้โหหล่อมากเลยเจ้าบ่าวเจ้าสาว
แถวสวยไหม
ไปลูกไป
สวยมากเลยแพลวเหมาะสมกันมากกับผู้ใหญ่
สวยลูก ยิ้มหน่อยสิลูก
ไหนอะ
ยิ้มหน่อยลูก มา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงคนไม่ใช่ไก่ไอเวน
โอ้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แสงสัน ชื่ออะไรนะ
เสือ
เสือแสงครับ
อ๋อ
ครับผม
จ้า อ่ะแล้วเดี๋ยว แล้วมากันแค่สามคนหรือไง คุณพี่สัจจาไปไหน
โอ้
เดี๋ยวพี่มา
อ๋อได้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 
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
กำลังตามมาครับ
ไม่รู้ไปโอเอแถวไหนไง
พี่สัจจา
ชวนลงมาแท้ๆ
จ้า โอ้ย
เออ
คุณผู้ชมที่เคารพและหน้าเวทีท่านไลฟ์สดด้วยเห็นเหมือนผมไหมครับเนี่ยไอ้เหี้ยนะครับ
โอ้ยมีไลฟ์สดด้วย
คุณเห็นไหม ฮะ
ระวัง
อะไรวะ
เฮ้ย
มึงจะเรียกอะไรกูนักหนา
เอา
ก็เขาเรียกแล้วเนี่ย
เออ
งานเขาจะเริ่มอยู่แล้วแกไปอยู่ไหนมา
เออ
คุณพี่
มาช้าจัง
ไม่เห็นหรือไงนี่กูไลฟ์สดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวค่อยไหลเข้าไปช่วยงานเขาก่อน
ไม่รู้กิจจลักษณะเลยรีบเข้าไปก่อน
เออ
แล้วจะเตรียมพระมาทำไมเยอะแยะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีจ้าคุณหญิง
โอ้โห เดี๋ยวทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้พี่พาตะไคร่มาด้วย
<laughs> นี่มามาช่วยงานเหรอคะ
จ้าเอาของมงคลมาให้
อ๋อ อ๋อขอบพระคุณค่ะ
แต่พี่ขออุ้มไปสักครู่หนึ่ง
อ๋อได้ค่ะ คุณพี่จะนั่งโต๊ะจีนด้านซ้ายหรือด้านขวาดีคะ
เออพี่ว่าไปทางโน้นดีกว่า
อ่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย
คุณผู้ชมไปกันครับไปกันครับ
เตรียม
อะไรเขาหลอกแรกของเขาเลย
เอออะไรของแกวะ
จะตามเฮียทุกปีเข้า
ไม่ต้องตาม นี่คุณหญิงขา
ค่ะคุณพี่
พี่ว่าไปทางนู้นดีกว่า
อ่ะจะย้ายฝั่งนี้อ่ะได้ได้ได้ค่ะได้ได้
คุณผู้ชม ย้ายฝั่งนู้นครับ
เออ อะไรของแก
ย้ายไปย้ายมาแล้วแกวะเนี่ย
แกเป็นอะไรของแกเนี่ย
ดูเลย
อะไรเป็นอะไร
ไม่ไหว
ทำไมอีกอะ
ไปตามเขามา
อย่าบอกนะไอตัวเก่าอะ
ตัวเก่าก็มี
ฮะ
ตัวใหม่ก็มี
มีตัวใหม่ด้วย
แม่งมาตัวเดียวไม่ว่าพาเพื่อนมาด้วยนะ
ไม่เป็นไรแกอยู่กับข้าก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเนี่ยนี่เป็นผีเด็กเดี๋ยวเตะให้กิ้งเป็นผีผู้หญิงจับปั้มทำเมียแม่งเลยมันอยู่ตรงไหน ฮะ อืม อยู่นี่ใช่ไหม ถ้าข้าเจอมันนะข้าจะตบกระบาลมัน มันอยู่ตรงไหน ฮะอยู่นู่น มีสองตัวเลยใช่ไหม อืม ข้าลูกศิษย์หลวงพ่อกวย มันไปยัง
จะสาบานไหมว่าไม่เห็นในสัตว์
สัตว์ชื่อกู
แกพูดแล้วแก
ไม่ใช่
ฮะ
ตบน้ำเคืองกูเคยไปนอนหนุนนมเมียมึงมาเหรอ
คุณหญิงขา
ว่ายังไงคะคุณพี่
พี่ว่าเริ่มพิธีเลยดีกว่า รู้สึกว่าทางเดินปัสสาวะอุจจาระพี่จะมาแล้วล่ะ
โอ้ โอ้ได้ได้ได้ค่ะ
อ่ะคุณหญิงจะเริ่มพิธีใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวโคศกประกาศหน่อย
ได้เลิกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เวน
ใช่ไหนล่ะ
ทำเป็นเล่นไปได้ ไอ้หนู
ให้ดูประกาศเชิญสัง
มาลูก
กูว่า
อะไร
งานนี้ต้องมีคนตาย
ฮะ
คุณพี่พูดอะไรเนี่ย
จริง
ดูหน้าสิ
พี่
สวยไหม
อวยพรให้ลูกหน่อยคนแรกเลยค่ะ
เจ้าสาวพี่สวยที่สุดเลย
หน้าตายิ้ม
ใหญ่
ครับพ่อ
เปลี่ยนใจก็ทันนะลูก
ไม่เปลี่ยนใจหรอกครับ
พี่ พูดอะไรเนี่ย งานมงคลลูก
ขอให้แคล้วคลาด ขอให้ปลอดภัย ขอให้รักกันนานๆ
ขอบคุณครับคุณพ่อ
พูดค่ะ
อืม
ยิ้มไว้ไม่เป็นไร
ผู้ใหญ่
ครับ
แม่ฝากน้องด้วยนะลูกนะ
ครับคุณแม่
ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ต้องดูแลน้องได้นะลูก
ครับ
แพรวอย่าร้องไห้นะลูกนะมีความสุขมากๆนะลูก โชคดีนะลูกนะมีหลานให้แม่อุ้มไวๆนะลูก
ครับคุณแม่
จ้ะ มีใครจะลดต่อไหมคะ คุณพี่
ไม่สบายเหรอ
ไม่
สักหน่อยไหมคะ
ไม่ละค่ะ พี่ว่าพี่อยู่ตรงนี้แหละ
แหม
ยิ้มเยอะ
ให้เกียรติหน่อยก็ไม่ได้
เอาเลยครับคุณหญิงเชิญเชิญคุณหญิงเลย
ๆมีตาสวยมาก
ค่ะเรียบร้อยแล้วอ่ะอ่ะอ่ะไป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 เร็วเร็วเร็ว
บวมแล้ว
รถยังรถนะ
อ้าว
เอ้าตาเล็ก
มาพอดีเลยลูกพ่อเล็กมาอวยพรให้พี่
หายไปไหนมาเนี่ย เป็นไงลูก ไอ้ใหญ่ มึงไปคุยกับกูข้างนอก
เล็ก
พี่ใหญ่ แพลวขอนะคะ
มีอะไรกันลูก
พี่ใหญ่อย่าไปเลย ได้ไหม
คุณแม่คุณพ่อ
ใหญ่
อย่าไปเลยนะคะ
เดี๋ยวผมมา
มีอะไรกันลูก
ผมจำเป็นต้องไป
ไม่พี่ใหญ่
แพลว
ตาใหญ่
พ่อใหญ่
ยอมแพลว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนลูกไปไม่ได้ลูกเฮ้ยตาใหญ่ดูดูดูใหญ่ใหญ่ใหญ่
พ่อใหญ่ อย่าไป
เฮ้ย
เดี๋ยวอย่าไป
ตาใหญ่ใหญ่
พี่ใหญ่ก่อนอย่าไปพี่ใหญ่
ไปลูก ใหญ่ไปไหนอะอย่าไปลูก
หยุดนี่นะ
ไปไปไป
มีอะไรลูก
เฮ้ยไอ้ยาวไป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 
เมื่อคุณเล็ก
เร็วเร็วเร็ว ตามมานี่
มาชวนผู้ใหญ่ไปคุยข้างนอก
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมทางหน้าเวทีด้วย ไอ้ใส่เขาดันมีเพื่อนคนเดียวครับ
เลิกไลฟ์ได้แล้วอีสัตว์
กดหัวใจรัวๆให้มึงด้วยนะ ดูสิยิ้มให้เขาหน่อย
กูไม่เล่นเฟซ
โอ้ยผีโบราณ นี่ กูจะไปแต่งงานกับเขา
ไปอยู่กับกู
กูมีแต่ไข่มันนะ กูไม่มีแต่ไข่นะกูมีแต่ไข่อะ
ตะไคร่ ตะไคร่มึงใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่นะ
กูชอบ
ปล่อยกูไปเถอะ กู
ไม่ไป
กูเป็นคนดีนะ กูเป็นคนดีจริง
กูไม่เชื่อ
จริงๆ
คนดีทำไมต้องไปสนามหลวง
ไปหาพ่อมึงหลอสนามหลวงนะ กูไปไหว้พระแก้ว กูสักการะพระแก้ว
กูไปด้วย
ไม่ให้ไปไปคนเดียว
กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
ไม่เอากูไม่ไป
กูมึงไปกับกู
ไม่กูไม่ไป
กูชอบมึง
ไม่เอากูไม่เอามึง
ทำไม
กูไม่ชอบผีผีเหม็น
เดี๋ยวกูล้างผีให้
ไม่เอาเราสะอาด
อยู่กับกู
ไม่เอากูมึงเล็กอ่ะ
ใครจะไปใหญ่สู้มึงได้ละไอ้สัตว์
ไอ้ผีเหี้ย กูจะจัดการ
สัจจา ไปอยู่กับกู
ไอ้พูดเหี้ยอะไรเลยเหรอ ยิ้มเดียวเลยเหรอ กูไม่ชมดูมันยิ้ม
อย่าอำผี
ดูมันยิ้ม
ไปอยู่กับกู
ไม่เอา
ไปเถอะ
กูไม่ไปอ่ะ
ทำไมไม่ไปแล้ว
กูไม่ใช่นะ
มันเป็นอะไร
กูไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่อะไร
กูไม่ใช่ผู้ชาย กูไปตูด จริงๆนะ
เป็นตุ๊ดเหรอ
จริงๆกูไม่ได้โกหก
กูชอบตุ๊ด
โอ้โหผีเหี้ย
กูเอาด้วย
โอ้โห มึงจะแซนด์วิชกูเหรอ
ใช
อย่างมึงอย่าเรียกว่าแซนด์วิชเลย
่
เรียกว่าผัดน้ำเลียบดีกว่า
ไอ้มิตรฐาน
ไปกับกู
ไม่ไป
ไป
ไป
กูไม่สบายอ่ะ
ไปอยู่กับกู
กูไม่สบายจริงละ
เป็นอะไร
กูเป็นโควิด
เป็นโควิดเป็นฤทธิ์สีดวงก็รักษาได้
โอ้ยแผลกูยังไม่หายดีเลย
เดี๋ยวกูช่วย
ไม
ไปกับกู
ไม่
ไปเป็นเมียกู
ไม่จะไข่ด้วยด้วย
ไปอยู่กับกู
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ